สวัสดีค่ะ พี่อ้อย มาทำรีวิวของน่าใช้นะคะ ของน่าใช้เนาะในครัวนะคะ เป็นของน่าใช้ในครัว พี่อ้อยไม่รู้ว่าน้องๆจะเคยเห็นหรือไม่เห็นกันหรือเปล่านะคะ แต่อันเนี้ยพี่อ้อยเห็นแล้วพี่อ้อยชอบนะคะ ราคาเขาไม่แพงนะคะ เขาเป็นสแตนเลสนะคะ อันนี้ทำจากสแตนเลสพี่อ้อยสั่งมา2ชุดเนาะ สั่งมา2ชุด เขาสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วเขาก็มีขาให้ด้วยนะ มีขาให้ด้วย ตัวนี้นะคะ เวลาเปิดออกมานะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วถ้าสมมุติว่า ตัวนี้จะเป็น เหมือนกระชอนนะคะ ใช้ ตะแกรงที่เวลาเราล้างผักแล้วเราก็ ให้ผักสะเด็ดน้ำเนาะ หรือว่าจะใส่ลงไปนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งอะไรได้หมดเนาะ ความกว้างของเขาก็จะเป็นไปตามหม้อของเราเนาะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราหม้อนึ่งเราลูกเล็กนะคะ เขาก็สามารถที่จะหุบตัวได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหม้อเราใบใหญ่นะคะ หม้อซึ้งที่เราใช้ใบใหญ่เขาก็จะ เบิกกว้างได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวขาให้ เขาจะมีขาให้ด้วยนะคะเขาจะมีขาให้เราใส่ สมมติว่าถ้าเราจะใส่ขา เวลาเราล้างผักล้างอะไรใช่ไหมคะ ก็ต้องตั้งเอาไว้เนาะ ถ้าตั้งเอาไว้มันก็ต้องมีขาใช่ไหมคะ ก็จะใส่ขาได้ ตัวขาเนี่ยถอดเก็บได้นะคะ ถอดออกแล้วก็เก็บได้ ไม่เปลืองเนื้อที่นะคะ ประหยัดเนื้อที่ด้วยเนาะ การใช้งาน แล้วก็ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะคะ เพราะว่าเป็นสแตนเลสเนาะ เนี่ยค่ะจะมีขาให้ ก็ วางก็จะเป็นขาตั้ง นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ใช้ล้างผักได้ นึ่งข้าวเหนียวได้นะคะ นึ่งข้าวเหนียวได้ พี่อ้อยคิดว่าน่าจะใช้งานได้ดีเลย เพราะว่าพอดีเห็นเนาะ เห็นก็เลยสั่งมานะคะ น่าใช้ค่ะ เป็นของที่ราคาไม่แพงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้เนาะ แล้วก็ถ้าจะถามพี่อ้อยว่าพี่อ้อยสั่งซื้อจากไหนนะคะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะ คัดลอกลิงก์ไปวางไว้ให้ในคลิปพี่อ้อยแล้วกันเนาะ เผื่อน้องๆสนใจจะได้สั่งซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ